สวัสดีครับผม ในการทำงานนั้นทุกคนก็เคยเป็นมือใหม่กันมาก่อน และสำหรับช่างในโรงงานแปรรูปโลหะก็เช่นกัน วันนี้ผมมีเทคนิค 5 ข้อที่จะช่วยเทรนช่างควบคุมเครื่องจักร CNC และช่างกลึงมือใหม่ให้เป็นมือโปรได้เร็วขึ้นมาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องแรกสุดคือจะต้องสอนงานอย่างเป็นลำดับขั้นตอน ส่วนใหญ่แล้วพนักงานเข้าใหม่ที่จะมาฝึกควบคุมเครื่อง CNC นั้นมักเรียนรู้จากพนักงานเก่าด้วยการให้พนักงานเก่าทำให้ดูแล้วทำตาม แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ทุกคนที่สามารถดูและจะทำตามได้ในทันที หรือต้องดูหลายครั้ง และหลายคนเมื่อสามารถทำตามได้แล้ว ก็อาจไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนั้นทำไมต้องทำแบบนี้ทำให้ไม่สามารถเรียนรู้และนำไปใช้งานได้อย่างถ่องแท้ ซึ่งการสอนงานด้วยการอธิบายทีละขั้นตอนแบบค่อยเป็นค่อยไป แม้ช่วงแรกอาจใช้เวลามาก แต่ก็จะทำให้พนักงานใหม่เรียนรู้และทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ ถัดมาเทคนิคข้อ 2 คือการจับคู่ Cutting Tool และการปรับตั้งค่า Offset ให้เข้าใจง่าย ข้อนี้สำคัญครับ และนำไปใช้กับพนักงานได้ทุกระดับ คือ โดยทั่วไปหมายเลขที่ใช้ตั้ง Offset มักถูกบันทึกให้ตรงกับหมายเลข Tool Station เช่น Tool หมายเลข 1 ก็ใช้ Offset หมายเลข 1 แต่ในการทำงานจริง ช่างที่มารับช่วงต่ออาจจะไม่แน่ใจ การจับคู่ที่เข้าใจง่ายจึงช่วยได้มากครับ เช่นทำคู่มืออธิบายว่าพื้นผิวงานแบบไหนควรตั้งค่าอย่างไร หรือใช้สีแยกแต่ละ Offset ออกจากกันให้ชัดเจน เทคนิคข้อ 3 เริ่มจากการฝึกอ่านค่าที่ไม่ซับซ้อน การตั้งค่าเครื่อง CNC นั้นทำควบคู่กับการใช้เครื่องมือวัด แต่พนักงานมือใหม่อาจยังอ่านค่าเครื่องมือวัดได้ไม่คล่องเท่าพนักงานที่มีประสบการณ์ ด้วยเหตุนี้จึงควรเริ่มต้นจากการหัดให้อ่านค่าง่ายๆ เมื่อเริ่มมีทักษะแล้ว จึงค่อยเริ่มหัดอ่านค่าจากหน้าจอ CNC ที่มีความซับซ้อนครับ เทคนิคที่ 4 คือการกำหนดค่าต่างๆให้ชัดเจน การระบุค่าความคลาดเคลื่อนของเครื่องกลึง CNC ทำได้หลายวิธี ซึ่งสิ่งที่จำเป็นสำหรับช่างควบคุมเครื่องจักร คือทักษะการวัด เพื่อตัดสินใจว่าค่าความคลาดเคลื่อนนี้รับได้ไหม และทำการตั้งค่าใหม่หากจำเป็น แต่สำหรับมือใหม่ที่ขาดทักษะแล้ว การกำหนดค่าความคลาดเคลื่อนสูงสุดที่รับได้ และเป้าหมายที่ต้องการสำหรับพื้นผิวแต่ละชนิด จะช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นครับ เทคนิคข้อสุดท้าย คืออธิบายคำศัพท์เฉพาะ และกฎของบริษัทอย่างละเอียด โดยเฉพาะเรื่องที่รู้กันเองเมื่ออยู่นานไป แต่มักไม่ถูกพูดถึง ในการทำงานจริง แต่ละบริษัทมักมีวิธีเรียกชื่อสินค้า ชิ้นส่วน กระบวนการ และอื่นๆต่างกันไป ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ แต่พนักงานใหม่อาจเข้าใจไม่ตรงกัน บริษัทจึงควรอธิบายคำศัพท์เฉพาะเหล่านี้ให้ละเอียด และในกรณีที่มีกฎที่รู้กันในหมู่พนักงาน แต่ไม่ระบุในเอกสารนั้น พนักงานใหม่ไม่รู้กับเราครับ ก็ควรอธิบายหรือทำเอกสารเอาไว้ด้วยครับผม ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิค 5 ข้อ ซึ่งผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการ train ช่างเครื่องกลึง CNC ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดที่สนใจฟังรายการครั้งถัดไป สามารถติดตามได้ที่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรม และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ